ป๊าด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ้า แจ็คมือแล้วบ่ได้พ้อกัน
เป็นอาทิตย์แบบว่า
อาทิตย์ละมั้ง พี่น้องอุ้ย คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าจนว่า เอฟ ซี ได้อันได้มาตามนะ กินเลยหิวแห้ง ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำปูปลาร้าเฮานี่แหละใส่หัวหอยนะ แล้วก็ลูกชิ้นทอด อันนี้กะเพราเอ็นไก่ตั้งแต่หลายมือแล้วสองมือ
โอ้ยแต่เมื่อวาน
แซ่บคือเก่า ข้าวสวยหอนๆพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งแบบสูตรแก้มป่น จีจัด บ่ได้ลงคลิป ยากงาน ใส่ปูดองพร้อมเลย บ่เข้มครับ ลูกชิ้นทอดกับ ว่าสิทอดไก่กันมันสิดนพี่น้อง อืม แบบว่า ไปอีปูหน้าพร้อม
ไม่มีผัก
เออบ่ไม่ผัก
นี่แต่ว่ามันก็
บอกกินกับข้าว เอาบ่เดี๋ยวนะ บะหุ่งกรอบๆดีดีพี่น้อง ปูปลาร้าอย่างนี้สิแต่ทำยังไง ซื้อเขาไม่ได้น้อย เผ็ดแห้งแซ่บ ไม่ได้กินเผ็ดด้วยเหรอ ต้องกินน้ำกันจัง รสชาติแบบ จวดจัดเขาห่อนๆเขาหุงใหม่ๆ อืม สดน้ำปลาแดก อย่าง กรอบ ปูหน้าบ้านเท่าเลยพี่น้องใช่ปะไหนบ้างกัน
อืม อืมเข้มมันแห้ง ไปละ
กำลังดีป่ะ
อืม เนื้อมันอ่อน
นี่
ยำได้เบิดเลย
ยำเลยเนาะ
เข้มบ่แห้งเข้มบ่แห้งแซ่บ
อืม
มัน
อืม
มันอ่อนมัน
หอม
ที่บาทก็หลาย
สี่สิบบาท เผ็ดพี่น้อง
อืมเผ็ดอีหลี
อืม
ตำตำบักพริกดิ
สดจัด ได้ปลาแดกมากหมู่บ้าน มีตอนผมเลย ยากง่ายหลาย แค่เผ็ด ไม่มีเวลาเลยพี่น้อง แลนตำพุ่นตำพี่ เท่าที่เห็นนะพี่น้องเปิดร้าน ขายไก่นะคะอยู่ตลาด อีกร้านหนึ่ง เมื่อครับ ล่างสีพัง
เออเขาฟังมันแบบ จัดแจ้งแบบไหน
เนี่ย ว่าที่เปิดร้านแบบ ขายยังเหมือนมันเป็นตลาดแบบ นั่งเล่นชิวๆนะพี่น้อง คนเริ่มย่างกับประมาณ หาโมงแรง ตลาดแบบชิวๆโฟกซ่อง
น่าครอบครัว
อืม ถ้าแบบพาครอบครัวมานั่งเล่น
ข้าหมาเป็นนางชื่อไหม
อืม จะให้พิง ไปเปิดร้านหา แก้ม ไปขายถ่าแล้วพี่น้องให้แก้มขายโอที่เพราะว่า จังไหนกับ ถิ่มโอที่บ่ได้ ถิ่มขายหาโมงแรงหกโมงแรงบ่ได้เพราะว่า มันขายดี นะฮะ ยิงกับสิไปก่อนนะแก้มกับสิขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปที่หลัง ไปเปิดร้าน ทอดไก่ถ่า หกโมงแก้มตามไป ขายหอดประมาณ คนเริ่มซ่าๆกับประมาณสามสี่ทุ่ม ส่วนสิเก็บร้านพี่น้องเอ้ยส่วนสิหอดห้อง ห้าทุ่ม ส่วนสิอาบน้ำ ตีสองครึ่งก็ต้องตื่นแล้ว นะฮะ ที่แรกกับห่าวอยู่คิดว่าจะห้องไหวเนาะ
จักกิโลก่อนเนาะมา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 วัด
อืม บ่แม่น เจ็ดแปดโลพุ่น
ต้อง ขับมอไซค์มาคนละคันนี้
ขับรถมาคนละคันพี่น้อง เพราะว่าพิงต้องไปก่อน
ขับรถไปส่งของอยู่แล้วนะ
พิง อืม แก้มของขี่มอเตอร์ไซค์มา
แบ่งกันไปคนละทาง
อืม
ตอนขับไปมันก็รถมันก็ไปได้อยู่ แต่ว่าตอนกลับมาเดี๋ยว สี่ทุ่มอ่ะ อือ
อาหารแห้งแยกเนาะ
อืม
รถบรรทุกเอ่ย รถไงเอ่ย
ข่อยสั่นพี่น้องข่อยว่าเขาสิบ่ซนข่อยดอกข่อยนั่นสิพยุงรถแล้วล้มเอง เขาสั่น
อืม
เห็นรถหลายแล้วสั่นขาสั่นแล้วก็แบบ มันเคยเคยเป็นในพี่น้องไปตกขมาไหม
เพราะว่าแก้มอ่ะบ่ค่อยได้ขับรถ
ตกเลยอืมบ่ค่อยได้ขับอีหลี แต่เป็นคนขับรถแข็งอยู่เด้ หมายถึงว่า
บ่ได้ขับดูมันก็
เออ
ถึงแข็งปานใดมันก็ต้องมี
บ่ได้ใช้งานแม่นบ่ได้บ่ได้ใช้งานด้น
งาน
มอไซค์ข้อยซื้อมา ไปงวดรถเบิด รถมันปีสองพันสิบสองเนาะ ป้าบ่ได้จับรถเลยแก้มบ่แคบแต่บ่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เลยบ่ได้จับส่วนมากก็จะมีแต่ไปกับไปกับผิงแต่ว่า จะมีจะมีบ้างอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละละละเทื่อไปใส่บาตร
ยามมื้อเช้าถึงบ่ได้ไปนำ
อืมไปใส่บาตรจะ กิโลเดียวแหมขับรถไปไปตลาด
ไปปงสะเก็ด รถก็บ่ได้หลายเนาะ
อืม ก็ขับแค่นั้นแหละตอดตอดตอดไปอันนี้แบบออกถนนใหญ่พี่น้องจะคิดเบิ่งว่าผ่านไฟแดงรถ ต้องข้ามเกาะพิสดารเขาเอิ้นเกาะพิสดารก็หลายๆคลิปที่เคยอัดให้เบิ่งอะนะ
อืม
ข้อยสิข้ามจั่งใดจั่งสิข้ามได้อะโอ้ รถหลายแรงเพราะมันเป็นช่วงเลิกงานของหลายโรงงานอันนี้เขตนิคมเนาะพี่น้องพอเขตนิคมปึ๊บ
อืม ถนนหลัก
แล้วออกจากเขตนิคมแล้วก็ไปถนนหลักถนนหลักก็คิดเบิ่งว่าถนน รถ มีแต่รถพ่วงแหมแล้วก็ติดไฟแดงพร้อมก็จักสิไปทางใดมาทางใด
ข้ามฟากพร้อม
ซึ่งเขาสิเขาข้อยน่ะสิตกเข้ามาเนี่ยว่าแบบรถมันหลายแหมแล้วก็พยุงรถแบบเหมือนคนบ่ได้ขับรถมือมันบ่แข็งแหมมื้อแรกแหมข้อยคิดว่าข้อยสิล้มจักสิข้ามจั่งใดแบบ หมวกกันน็อกก็ตั้งจะเป็นเด้อ หมวกกันน็อกก็แบบ อัน
มัดบ่ได้
เออ อันซ้ายมันมันหายบ่
มันล็อกบ่ได้
เออบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่โดนอันบัดทีนี้ใส่ลงไปเนาะมันน่ะเปิดบ่ได้เดะบาดนี้มันมันเลยมาตกปุกเปิดก็ตกปุกตกปุกบาดนี้ทางหน้ามันละมั่ว
อืม
โอ้ยอีพ่อก็เลยสิแนมจั่งใดบาดนี้แล้วก็ก็ก็บ่ก็ก็เป็นงงๆกับแนมกระจกเพราะบ่ได้ขับโดนแหมมันงงแหมเฮาเฮาแนมบ่รู้เลยเดะบาดนี้สิหันหลังทางหน้าก็สิเป็นจั่งใดบาดนี้
อืม เออ
มันก็สิโอ้ข่อยไปฮอดข่อยก็ไปฮอดพิงแบบขาสั่นแบบ
จนเมื่อย
อันเมื่อยก็เมื่อยงานอยู่แล้วเนาะ
อืม
เมื่อยแบบว่าข่อยต้องเร่ง speed เฮ็ดทางนี้ให้แล้ว
ขายก็คืองานงานหลักอ่ะบ่ให้บกพร่อง
โอ้กินน้ำ อืมบัดทีนี้ขอเขากินน้ำอืม
โอ้เผ็ด แซ่บ
แฮ่งแฮ่งเมื่อยขับรถ อันพอพอแต่ไปฮอดห้องห้าทุ่มเนาะโอ้คือจั่งร่างสิขาดเป็นท่อนนี่
ๆอืม
เมื่อยแบบ เมื่อยแรงเว้าคำว่าถามว่าเมื่อยที่ว่าเฮ็ด โอ ที ไอ้
ครับ
บ่มีมื้อหยุดที่ว่าซับแหมก็เมื่อยอยู่แต่บ่บ่บ่ปานนี้มันบ่ได้เดินทางอะนะอันนี้แบบหนึ่งฉันเอาชีวิตไปเสี่ยงห่าเทื่อแบบมื้อใดมันเมื่อยคักคักรถสิบ่เสียข้อยไปบ่ก็คิดไปคิดมาเธอเราลำมันต้องมา
อืม อืมขนาดนี้เลย
ลำบากขนาดนี้เลยเหรอแบบ แต่ว่าก็ถามว่าม่วนบ่ม่วนเทิงม่วนเทิงเมื่อย
ว่ามันไก่ใจรักเนาะ
อืมสู้คักอีหลีแต่ก็เดี๋ยวคันคันคันร่างกายบ่ไหวอีหลีบ่ไหวอีหลีสุดสุดสำหรับแก้มนี่คือแบบสุดแรงเดะก็จั่งค่อยว่ากันใหม่เรื่องนั้นเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนถามว่าเสียดายบ่ก็สิเสียดายอยู่ล่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเจ้าของร่างกายของแก้มกับผิงอาจจะไปไหวเท่าใด
ก็เลยมาปรับว่า
อืม
อยากขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
อืม แต่ ทางโครงการเขา บ่ให้หยุดอาทิตย์หนึ่งโอ้เดือนหนึ่ง
เกินสี่มื้อ
หยุดห้ามเกินสี่มื้อนะ
งั้นลองคุยกับเขาเบิ่งถ้าบ่ได้ก็คือปล่อยว่าจั่งใด
อืม เพราะว่า ก็พอแก้มขายโอทีคนเดียวปุ๊บ มันอาจจะ
มันผลกระทบ
อืมมันมีผลกระทบ
ผลกระทบก็คือว่า
อืม
พนักงานเขาเบรกเป็นเวลาเนาะทีเนี้ย
ปกติขายสองคนมันก็สิเร็ว
เขามาต่อแถวเขาเขาก็เห็นว่าแถวมันยาวแต่เขาเห็นแม่ค้าเราขายคนเดียวสิเนาะเขาเขาเขาก็จ่ายออกเลยหมายถึงว่าเขาเจ้าย่างหนี
เขาเหลือกินอย่างอื่น
ไปเลือกกินอย่างอื่นเพราะมันบ่ได้มีแค่ร้านเรามันมีข้าวมีมินิมาร์ท
มีตัวเลือกอื่น
มีตัวเลือกอื่นอื่นเพื่อที่จะเขาเขาก็สิคือสิกินให้มันแล้วแล้วไปแหละเขาอาจจะตั้งใจมากินเราอยู่แต่ว่าเขาเห็นว่าแถวมันยาว
อืม เขาเห็นขาโดนเพราะเขาเบรกแป๊บเดียวเนาะ
อืมเขาก็เมื่อยเมื่อยเฮ็ดงานอยู่สิมาเมื่อยยืนท่าอีกเนาะ
อืม
เขาก็เลยเขาก็เลยเลือกที่จะบ่ถามมันก็เฮ็ดให้
ยอดขายเฮา
ให้เราแม่น
ตกซึ่งเป็นอีหยังที่กำไรดี
แล้วเหมือนเราเตรียมนึ่งไว้ตามจำนวนคนหมายถึงว่ากะปริมาณคนถ้าเกิดมันเหลือปึ๊บ
ถ้ามันเหลือ
พี่น้องมันบ่สามารถที่จะปรับสภาพได้คำว่าลูกชิ้นนึ่งแหม มันเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลยเพราะว่าแก้มกับ เอาใบอันนั้นอันนี้โรย
อืม
แล้วการนึ่งสีของใบพวกเครื่องต่างๆมันก็ออกใส่ลูกชิ้นเราบ่สามารถที่จะกะเอามานึ่งให้ลูกค้ากินใหม่บ่ได้เดะพี่น้องเนี่ย
เนี่ยกันเนี่ยลูกชิ้นเหลือ
เนี่ย เอามาทอดกิน
เอามาทอดกิน
ข้อยสิกินได้มื้อกินลูกชิ้นซุมื้อนั้นก็มันก็บ่แม่นดอก
อืม
แล้วมันเหลือหลายเดะ จากปกติที่เหลือบ่บ่บ่ถึงสิบไม้หยังจั่งซี้มันมันอันนี้มันเหลือหลายมันมันเฮ็ดให้เป็นผลกระทบต่อแล้วก็มันเฮ็ดให้เนี่ยงานของเราคืองานหลักเนี่ย เนี่ย
มัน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 บ่เต็มที่
แม่นแล้วก็ สิ่งที่เราควรจะได้หลายกว่าอยู่ข้างนอก
อืม
แล้วแล้วเรากลายเป็นปล่อยปละละเลย บัดทีนี้เหมือน สมองมันคิดอิหยังบ่ทันแก้มน่ะแบบ เหมือนมันต้องคิดอิหยังหลายหลายอย่างจั่งซี้แหมพอพอพอมันมันมันเจอภาวะกับความเมื่อยนำมันก็กลายเป็นว่า
อืม
ตื้อแหมแก้มอะเอ๋อไปเลยเอ๋อเพราะว่า อันเนี้ยงานถนัดแต่อันข้างนอกน่ะงานบ่ถนัดบ่ถนัดเลยแล้วแก้มคิดบ่ทันเดะจะต้องหมุน
อืม
ไหนจะต้องคิดที่จะจัดร้านไหนจะต้องอ่ารับกับลูกค้าข้างนอกซึ่งเราบ่เคยชินแล้วก็ ต้องแล่นไปซื้อของหลังจากนั้นอีกเพื่อที่ต้องไปซื้อไก่เพราะว่าแมคโครมันปิดสี่ทุ่มแล้วเธอ
อืม
นั่นน่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเกินโตนะเนี่ยมันสิมันร่างกายเรามันจะเออเลยนะผิงมัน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 จะบ่ไหว เราก็เลยเว้าเว้ากันกับว่าเราจะลองสู้เท่าที่ไหว ไหนไหนก็เราได้เฮ็ดแล้ว แก้มน่ะเป็นคนที่ว่า ถ้าเว้าแล้วก็คือ สิบ่เชื่อคำเว้าของผู้ใด
จนได้ลองลงมือ
ต้องเฮ็ดเองถ้าบ่ไหวอีหลีสำหรับแก้มน่ะคือแบบเออเนี่ยฉันบ่เสียใจเลยผิงฉันได้เฮ็ดแล้วแหมมันสิเป็นจั่งใดก็ช่างมัน
อืม
คือคือใจแก้มกับผิงอะสองคนน่ะคิดไว้แต่เริ่มแรกแล้วว่า
บอกกันไปแล้ว
เอ่ออิ อือคันมันจะดีก็ก็คือดีก็จั่งค่อยปรับใหม่จ้างคนหรือว่าอิหยังก็อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันขายบ่ดีล่ะมันเฮ็ดให้เราเมื่อย
อืม
ถ้าเราบ่ไหวเราก็เราก็หยุดแต่เราบ่เสียใจเดะมันคือสิ่งที่เราได้เฮ็ดแล้วแม้ว่า
อืม
มันจะผลลัพธ์ออกมาเท่ากับได้หรือบ่ได้ข้อยบ่เสียใจพี่น้องข้อยได้ข้อยก็ได้บอกเต็มคำว่าอะได้เฮ็ดแล้ว
อืม
แล้วก็ได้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 เห็นอิหยังหลายหลายอย่างกับสิ่งภายนอกได้เรียนรู้ใหม่ได้เปิดประสบการณ์ว่าการขายโรงงานกับการขายตลาดอะมันต่างกัน แบบสิ้นเชิงแบบ เห็นเห็นเห็นหัวอกของแม่ค้าที่อยู่ตลาด
ฝนตกก็มีพี่น้อง
สุดสุดเลยอะจนแบบป๊าดเราอยู่ในโรงงานนี่แบบสบายแรงแล้ว
เออ
แล้วก็ไปเห็นในอารมณ์ตรงนั้นซึ่งซึ่งแก้มกับผิงสองคน ได้เฮ็ดแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยฉันฉันฉันเฮ็ดได้อยู่แต่คำว่าได้ใน ณ ที่นี้คือมันฝืนร่างกายมันฝืนแบบฝืนสุดสุดอะค่ะพี่
อืม
ก็เลยเอออะ เดี๋ยว จั่งค่อยสิปรับเปลี่ยน ไม่ เอาเท่าที่ไหวเฮ็ดล่ะตอนนี้ก็เวลากันเรียนล่ะอันเบิ่งเวลาคือเธอเลยนี่ฉันมาเบิ่งสิไป
เออ
ทอดไก่ จะเอามาคลุกอยู่โรงงานอยู่โรงงานกับพ่อพ่อตามมาคลุกเมื่อวานเอามาหล่อพนักงาน
เอามาขายโรงงาน
ออเดอร์ไว้แล้วคนละสามสิบสี่สิบ
อืม
จะเลยสิทอดเร็วเพราะว่า จะทอดให้ให้เป่าท่านขายเบรกมื้อวานทอดบ่ทัน เวลามันเบิดก่อน ปะซ้ำนี่แหละมาอัปเดตให้ฟังข่าวๆแล้วก็เนี่ยผลกระทบพี่น้องจะบ่ได้เบิ่งคลิปหมู่ข่อย
เออจน เอฟ ซี เดี๋ยวทักมา
ประมาณมันเมื่อยมันเนี่ยบ่มีอะบ่บ่เวลาเมื่อยปึ๊บนั่นแหละคือที่บอกแล้วก็บ่กินหยังแก้วก็บ่กินหยังคือกันแบบ
ไม่อยากเห็นอย่างนี้อืม
มื้อเออกินข้าวเทื่อเดียวเนาะ
กินของมือละค่ะสามสี่มือมานี่เนาะ
อีกแล้วกลับมาเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
อืม
มันเมื่อยแฮงเนี่ยนี่ก็นี่ก็หาแต่กินข้าวเช้า
เออ
เก้าโมงครึ่งมั้งนี่
เห็น
ไป อิ่มแล้วพี่น้องอะกินข้าวบ่ได้เมื่อย
ไปเดี๋ยวมาอัปเดตอีกพี่น้องว่าเป็นอะไร
เจ็บแขวก็เจ็บเจ็บคอก็เจ็บบ่แม่นสิเป็นโควิดหรอกบ่เธอแบบว่ามันพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้องแล้วร่างกายแก้มตอนนี้คือปวดหัวเจ็บคอ
เออ
แล้วก็กระดูกกระเดี่ยวนี่บ่เออคือจังร่างสิขาดปะอำลาพระจาก
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้า
เว้ายาวแฮง